เอาละครับสวัสดีครับผม Good นะครับก็คลิปนี้เป็นคลิปที่เท่าไหร่แล้ววะของวันนี้น่าจะ3แล้วนะโอเคก็ผมสุ่มเผลอสุ่มได้อาสึนะมานะครับไปสุ่มเล่นๆเพชรเหลือแค่นิดเดียวเองนะครับโอเคไปเดี๋ยวมารี stat ให้ก่อนแล้วกัน นี่นะครับเวลคงจะอัพไม่ได้แล้วเพราะว่า หมดแล้วของหมดแล้วนะครับ เฮ้ยโอเค ได้อยู่ได้อยู่เอาไปใช้ก่อนเอาไปใช้ก่อน แล้วก็มาดู EVO กันดีกว่านะครับน่าใช้เหมือนคิริโตะเลยนะครับ เหมือนกันเลยนะครับจะบวก damage นะครับ 40% เลยนะแล้วก็บวกท่าใหม่นะครับโอเคไปบวกแค่นี้นะแล้วก็โอเคไปเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าในเกมเป็นไง โอเคครับก็ตอนนี้อยู่ในเกมแล้วครับแล้วก็นี่นะครับอาสึนะนี่ เดี๋ยวกดดูดิ นี่นะครับ ลืมบอกเลยนะว่าตัวนี้เป็นธาตุเวทนะครับเป็นธาตุเวทอะไรล่ะเป็นตีเป็นเวทนะครับแล้วก็เป็นธาตุโรสนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าคืออะไรเดี๋ยวอัพตัวข้างหลังก่อน โอเค ครับ <laughs> กันเหนียวกันนะครับก็อาจจะประมาณนี้เนาะแล้วก็ สามารถวางได้ทั้งหมด4ตัวนะครับผมตีเป็นทรงกลวยเหมือนคิริโตะเลยนะครับประมาณนี้ ระยะก็พอๆกันเลยนะครับอันนี้เวล68นะครับยังไม่ตันเนาะ โอเคปะอัพเลยดีกว่า ขั้นที่2จะโอ้ตีหลายฮิตแล้วนะครับ ตีประมาณ 90,000ไอ้กระทุยลิ้นพันหมดแล้ว ตีประมาณ 9,000 นะครับ เดี๋ยวดูก่อน ตีมากี่ฮิตเดี๋ยวรอดูตัวนี้นะ โอเคตีเป็นเวทนะครับตีเป็นวง LE ประมาณนี้เนาะระยะนี่น่าจะกว้างกว่าคิริโตะเยอะเลยนะครับ อุ้ยเยอะอยู่เยอะอยู่ เหมือนจะมา3ฮิตนะครับผม โอเคเพราะว่า damage ไม่เข้าเนาะ โอเคมา3ฮิตอัพต่อครับ ท่าใหม่ครับ ท่านี้ก็ได้มา3ฮิตเหมือนกัน ดู damage 1 2 3นะครับประมาณ3ฮิตนะครับ โอเค ท่าต่อมาตันแล้วนะครับตันที่ขั้น6นะครับ ก็ตีประมาณนี้นะครับตีเร็วกว่าคิริโตะนะระยะกว้างกว่าด้วยนะครับโอเคก็ต้องรอดูตอน EVO นะว่าตัวไหนดีกว่ากัน โอเคมาอัพ I ให้เต็มก่อน ถ้าใช้ I นะครับก็จะตีมา 30,000 เนาะตี 5.8 วินะครับแล้วก็ตี 33.3 นะครับ โอเคเลขสวยด้วย <laughs> ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ อาสึนะนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูนะครับว่าธาตุพวกนี้มันใช้อะไรได้นะครับโอเคนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ